นกมันไปแล้วมันบินไปแล้ว นะคะอันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ ก็สุกายก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เข้ามาดูคลิปสุกายนะจ๊ะ เดี๋ยวสุกายจะถีบจักรยานไปอีกนะคะ เราจะไปในเมืองกันนะจ๊ะ อย่างนี้ ก็มาดูวิวกันของประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ ตอนเช้า 10 โมงเช้า นะคะ มือสั่นนิดนึง ก็มาตกปลากันนอนกันเห็นไหมมีเต็นท์ด้วย มานอนกัน รับอากาศที่บริสุทธิ์ ตอนเช้านะคะ ไม่มีรถมาด้วย นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นป่านะจ๊ะ แล้วก็คลอง เป็นป่านะจ๊ะฝั่งนู้น พิวพีพี พีพีพี จ้ะเราก็จะเข้าเมืองกันแล้ว นะคะสุกายก็ ไม่ บางทีอ่ะ มันก็นึกไม่ออกแล้วจะคุยอะไรดีนะคะก็คุยชีวิตของเรา คนเขาก็ชอบฟังบางคนเขาก็ไม่ชอบฟังเพราะมัน น่าเบื่อหรือเปล่า <laughs> นะ แล้วก็คุยไปเถอะนะ เดี๋ยวถ้า YouTube เขา ไม่นั่นไม่อะไรเขาก็ ปิดเราเองแหละ เนาะ เขาไม่ปิด แล้วก็ทำไปก่อนใช่ไหม อะไรเขาปิดเขาก็ไม่ต้องทำ นะคะ ก็ไม่ได้เป็นไร ใช่ไหม นะคะ ไม่เป็นไร เราไม่มี YouTube เราก็อยู่มาได้ใช่ไหมพอมี YouTube เราก็มาทำกันแล้วก็หาเพื่อนหาฝูงคุยกัน แต่พอมันถึงวันหนึ่ง มันไม่มี เราก็ไม่ต้องไปซีเรียส สุกายก็ไม่ซีเรียสก็สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมของเราเป็นเหมือนเดิม ทำงาน ตามภาษาถึงสุกายกลับเมืองไทย สุกายก็ ไปเปิดร้านนวดเหมือนเดิมนะคะ ที่บ้านเราที่เมืองไทย ถึงค่าเงินมันจะไม่ได้เท่าที่นี่ อยู่เมืองไทยวันละ500สมมตินะคะ วันละ500เรานวดชั่วโมงละ300หรือ200ก็แล้วแต่นวดน้ำมันนวดไทย หรือเราก็ดูว่าเขานวดกันคนชั่วโมงเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้ฝีมือเร็วใช่ไหม เราก็ ก็คิดไปเราก็ถ้ามีมากแล้วพอแล้วเราก็ฟรี เราก็ไม่ต้องเอาตังค์ใช่ไหมคะแต่ถ้ามันไม่มีมันไม่พอยังไม่พอหรืออะไรเราต้องกินต้องใช้ ใช่ไหมคะ ให้ดูหงส์นะจ๊ะ ไหม เขามีลูก 1 2 3 4 5ไม่รู้แม่เดียวกันหรือเปล่าแม่นั้นมี7คนมี7นะคะ นะคะ นะคะ อึบอึบอึบนี่ก่อนถีบจักรยานมากัน นะคะ เขาก็นึกว่าเราจะให้อาหารเขาหรือเปล่านะคะ ที่เนี่ยน้ำสวยคลองน้ำสวยมากเลยนะจ๊ะ น้ำสวยน้ำใส ไม่ได้เอาขนมปังมาเนาะเนี่ย ไม่แดดร่มลมตกละ ก็ ไหม ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะต้องเอาให้มันปกติก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสั่น นะคะรอบๆนี้นะคะ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ก็เห็นไหมมืดแล้วท้องฟ้าเริ่มมืด ท้องฟ้าเริ่มมืด เราก็ ไม่สามารถที่จะ ถ่ายวิดีโอได้หรอกเนี่ยมันมีมืดแล้ว นะคะ <laughs> ไอ้ อย่า ก็ไม่มีเพลงอะไรจะร้องก็ร้องดีกว่า ในชีวิตจริงของหญิงคนหนึ่ง ที่ถูกตรึงไว้ด้วยตราบาปตราบชีวี มีอาถรรพ์สัมพันธ์รักสร้างราคี ร้าวรานชีวี จนแล้วจนลำ รอวันหวังใจหาใครคนหนึ่ง ฝากใจกายไว้เป็นที่พึ่ง เคียงเขา จนชีวิตล่วงเลยใกล้ดับอับเฉาคนแล้วคนเล่า โทมเศร้า ทับสวง ชีวิตเศร้าๆอยู่ในเงามืดชาชินช่างเถิดวันหนึ่งมันคงสิ้นร่างกลบดินแล้วคงสิ้นห่วง ยังเฉิดชัย ไลยังพอดูใจของคนหลอกลวง ไปให้สุดแดนสวงต่ำสุดห่วงโลกา ในชีวิตจริงของหญิงคนเศร้า ไม่มีเขาแล้วใครที่เฝ้า ผูกพัน ไม่มีน้ำตาไม่มีคำว่ารักเท่าชีวัน รอยยิ้มที่ดูเย้ยยัน โลกควางกันเธอไว้อีกทางนะคะก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านกันเลยทีเดียวนะจ๊ะนะคะแล้วก็คิดอะไรก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะจ๊ะ ดูสิเขาก็ไม่ห่างลูกเขาเลยใช่ไหมหงเห็นไหมหงนะคะเนี่ยไม่ใช่ห่าน หงคอจะยาวห่านคอจะสั้นนะ คะนี้ เราก็ถีบจักรยานกันไปอีกแป๊บหนึ่งว่าจะเดี๋ยวให้ลดได้8 นาทีก่อนนะก็ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่ หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าไหล กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปากสวงใน เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนมเพราะว่าเห็นหงส์นะคะเลี้ยงลูกก็เลยนึกถึงแม่ขึ้นมานะจ๊ะแม่ที่เลี้ยงเรามานะจ๊ะแม่ก็อุ้มชูถนอมเลี้ยงลูกมาอย่างดีนะจ๊ะงั้นก็จบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสุกาย กราบขอบคุณนะจ๊ะขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านกันเลยนะจ๊ะสาธุค่ะสาธุค่ะ <laughs> จบที่ท้องฟ้าสวยงาม